โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม JasonMask Channel วันนี้ก็กลับมาอยู่กันหน้าเดสก์ท็อปของผมก็นั่นเองนะฮะ โล่งๆไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลด ตัวเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.7 ขึ้นไปนะฮะ 1.7.2 1.6 เอ้ย 1.7.4 1.7.5 นะฮะ โอเค ก็ขอมาแก้คลิปเก่านั้นนะอันนั้นนะฮะ โอเคครับ วิธีการโหลดก็โหลดง่ายๆนะ ตัวเกมนี้ก็เป็นตัวเกมของฝรั่งนะ ซึ่งข้างในก็จะมี อะไรวะ มีคนเล่นเยอะมากเลยนะ 150 กว่าคนนะฮะ ซึ่งผมก็เล่นมาแล้วนะ สามารถเข้าได้ทั้งวินอะไรไม่ใช่ดิ ID แท้แล้วก็ ID ปลอมนะ โอเคครับ เราจะมาโหลดตัว setup กันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมให้เครดิตนะ อยู่ใต้ description โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นี้ไว้นะฮะ Minecraft เวอร์ชัน 1.7.5 นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เล่นไม่ได้ก็โหลดตัวนี้ไปนะฮะ ก็จะเล่นได้นะ น่าจะ 100% นะฮะ โอเคครับ ก็บอกเข้ามาเว็บนี้นะ ถ้าให้ใส่แบบนี้ก็ใส่ตามรูปเลยนะฮะ โอเคครับ แล้วกดตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นให้คุณนะกดโหลดตรงนี้มาเลยนะฮะ 274 MB โอ้เน็ตเน่า แต่พอดีผมโหลดมาแล้วนะ ก็โหลดให้เสร็จนะ ก็จะได้ตัวแบบนี้มา นี่นะ ก็จะได้ตัวแบบนี้มานะ ให้คุณนะ กด double click ไปเลย เปิดมันไปเลยนะ โอเคครับ ก็ให้คุณนะกด next ตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วนะ กด next ไปครับ คุณต้องการที่จะสร้าง ไอคอนนะไอในหน้าเดสก์ท็อปหรือเปล่า ผมสร้างแล้วกันนะ กด install ครับ ตอนลงตรงนี้ก็ถ้าถามว่านานไหมอันนี้ก็ต้องอยู่กับเครื่องนะ น่าจะสังเกตตรงนี้นะฮะทำไมเมื่อกี้ตอนที่เรากดเข้ามามันเป็น 1.5 1.7.5 ใช่ไหมแล้วตรงนี้เป็น 1.7.2 แต่มันเล่นได้นะ 100% 1.7.5 เนี่ย อะไรเนี่ย โอเคครับ กด ใครจะเปิดแล้วก็กดติ๊กตรงนี้แล้วกดตรงนี้นะฮะ โอเคครับ นี่ก็คือแถมเหมือนโปรโมทไปด้วยเลยแล้วกันนะ อันนี้ผมก็เข้ามาเล่นมาแล้วนะ อันนี้คือหน้าตา เว็บเขานะฮะ ส่วนเรื่องเว็บเดี๋ยวผม ไปใต้ description เหมือนกันนะฮะ เว็บเนี้ย ก็ เว็บนี้เป็นเว็บฝรั่งนะ ภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ โอเค โอเคครับ พอเข้าแล้วก็จะอัปเดตแป๊บหนึ่งนะ อัปเดต launcher นะฮะ นี่ดีออกนะ เราก็รอมาสักแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ จากนั้นให้คุณกด option ครับ ตรงนี้จะถามว่า ID ของคุณเนี่ยเป็น ID แท้หรือปลอม นะฮะ ถ้าเป็น ID แท้นะครับ ใช้ใส่อะไร ID กับ pass ก็ติ๊กตรงนี้นะ โอเค แล้วจะเปลี่ยนตรงนี้ หรือใครที่เป็น ID ปลอมก็ตรงนี้นะฮะ ที่ใช้แค่ชื่อนั่นเองนะฮะ กดดันไปครับ แล้วตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้แล้วแต่นะแบบบูแบบบูนะฮะ แล้วกด play ครับ ตอนนี้ก็เขาจะครับเลือก 1.7.5 1.7.5 มาให้เลยนะฮะ เลือกเวอร์ชันตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วแต่นะคนจะเล่นอะไร เดี๋ยวผมจะเข้า 1.7.5 ให้ดูเลยแล้วกันนะ กด play ไปเลย loading รอสักครู่หนึ่งครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดนะฮะ พอดีก็อ่านหนังสือด้วยนะฮะ สอบด้วย อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม ส่วนหนึ่งก็คอมไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวก็ขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะรอนานนิดนึง ไม่นิดนึงแล้วล่ะ ทำไมมันนานนาน นานจุง นานจุง อ๋อ ผมจำได้แล้ว เดี๋ยวมันจะค้างตรงตอนเนี้ยนิดนึง แป๊บหนึ่งนะฮะ น่าจะใช้สักเวลาสัก 1-2 นาทีได้ประมาณนั้นนะ หรือไม่ก็ 30-40 วินะฮะ นี่ก็ละเอียดเกินนะฮะ <laughs> โอเค รอมาสักครู่นึง โหลดเร็วๆสิพี่ โอ้ ไม่งั้นผมจะได้ตัดก่อนนะ โอเค พอพูดบอกจะตัดมันก็เข้าให้เลยนะ โอเคนะ <laughs> โอเค เข้ามาแล้ว ผมสอนปรับด้วยเลยแล้วกันนะ ขอหลีเสียงแป๊บนึง ผมรู้ว่าเสียงมันต้องดัง โอเคนะ วิธีปรับนะ ตรงนี้ผมถนัดอย่างนี้นะ นี่ปรับโหมด ปรับวิดีโอ ตรงนี้ปรับเป็นแบบนี้ ตามผมเลยแล้วกันนะ ปรับตรงนี้ก็เกมก็จะค้างแป๊บหนึ่งมั้งนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอเค เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ออฟได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างโลกให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ เพราะบางคนก็อาจจะเป็นจุดตรงนี้คือมันโหลดแล้วมันก็เด้งนะ เข้าให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ แต่เวอร์ชันนี้ผมอาจเล่นและอาจจะแหลกด้วยนะ โอเค นะ เล่นได้ปกตินะฮะ โอเค ก็ ปกติ ปกติ ปกตินะฮะ สำหรับใครจะปรับก็ไปปรับนะ ปรับ การมองก็ตรงนี้นะ ผมปรับแค่4พอ เดี๋ยวแหลกเกิน โอเคนะ โอเคครับ ก็ วันนี้ผม JasonMask Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ขอให้สนุกกับการเล่น Minecraft เวอร์ชัน 1.7.5 นะฮะ กันนะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ